สัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปนะคะ เราจะมาดูซิว่า action ถัดไปที่เขาคิดจะทำคืออะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับพลังงานดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียส ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหลังจากที่เรากับเขาต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปแล้วอะสิ่งที่เขาคิดจะทำหลังจากนี้คืออะไร ดูจากไพ่แล้วนี่ก็มีความเงียบกันจริงนะคะ โอเค สถานการณ์จะเขาคิดจะทำอะไรนะ อืม สิ่งที่เห็นนะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีมีทิฐิอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอ่ะ สิ่งที่เขาจะไม่ชอบเลยก็คือพลังงานของคนที่ขัดแย้งเห็นต่างกับเขา ไม่เชื่อฟังเขาหรือเขาอ่ะควบคุมไม่ได้ ตรงนี้คือพลังงานที่ที่ของเขาสื่อมานะ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะแข็งมากๆเลยนะ ในขณะเดียวกันนะ สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่ที่มีในเรื่องของความแตกต่าง บางกรณีก็คือจะแตกต่างกันด้วยเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นนะคะ ส่วนในบางคู่ก็คืออาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องของอายุอายุต่างก็ได้ หรือเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ต่างคนต่างอีโก้ต่างคนต่างมีทิฏฐิ จนบางครั้งอ่ะมันทำให้เหมือนการสื่อสารอ่ะมีปัญหา เหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ เก่งเจอเก่ง อีโก้เจออีโก้ ก็เป็นไปได้ หรือบางทีอ่ะก็ไม่ได้มีในเรื่องของความทิฐิหรอก แต่มันเหมือนคุยกันแล้วมันเข้าใจกันไปคนละอย่างอ่ะ มักจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อน และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ บางทีปัญหามันก็อาจจะเกิดจากการที่พอมันมีประเด็นอะไรที่ทำให้เอ่อเราหรือเขาไม่สบายใจ แต่มีอะไรก็ไม่เคลียร์ มีอะไรก็ไม่พูดนะคะ เหมือน เหมือนพลังงานของใครคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะเงียบ มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ ไม่เลือกที่จะพูด ไม่ชอบพูด ไม่ชอบอธิบาย ไม่ชอบชี้แจง แล้วก็ปล่อยให้เข้าใจผิดหรือปล่อยให้เป็นปัญหาอยู่อย่างนั้นนะ หรือบางกรณีก็มีในเรื่องของรักซ้อนมือที่สาม ใดๆก็แล้วแต่ความสัมพันธ์นี้มันก็ได้จบ แล้วก็ได้หยุดนิ่งลงไป ทีนี้สิ่งที่คุณอยากจะรู้ก็คือการ action ของเขาที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะ action เขาอยู่ในช่วงที่อยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่เงียบๆ เขาคิดว่าถ้าเขาติดต่อมาตอนเนี้ย มันก็ยังมีในเรื่องของปมประเด็นของความขัดแย้ง ก็น่าจะยังคุยกันไม่รู้เรื่อง เขาได้แต่รอเวลา นะคะ รอเวลาให้ สถานการณ์มันดีขึ้น แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่รอได้เรื่อยๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะนิ่ง เขาไม่รีบร้อน เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ ไปโฟกัสเรื่องงานนะ แล้วก็ในระหว่างเนี้ยก็มีไปลองไปลองเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆ จะมีคนเข้าหาเขาอ่ะ มีคนมาสนใจ มีคนมาจีบเขา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจ เพราะฉะนั้นไพ่จะสื่อว่าช่วงนี้ action ของเขาก็คือนิ่งค่ะ ยังไม่คิดที่จะติดต่อ ยังไม่คิดที่จะกลับมาปรับความเข้าใจหรือพูดคุยกับคุณ และในขณะเดียวกันอ่ะ เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ อาจจะมีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ว่าเขายังไม่เจอคนที่ถูกใจ ยังไม่เจอคนที่เคมีตรงกันกับเขา ซึ่งคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ช่วงนี้อาจจะโฟกัสไปที่เรื่องการงาน เรื่องการเงิน ความเติบโต ความก้าวหน้า ความมั่นคงเป็นหลัก หรือจะพูดตรงๆ คือช่วงนี้เขาโฟกัสแต่เรื่องของตัวเอง ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าอ่ะ แล้วเขาจะปล่อยให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอ่ะ มันจบกันไปแบบนี้หรอ ดูซิ Temperance นะคะ สองเหรียญ Death ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ยังไม่จบ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ คือไพ่ใบเนี้ย Temperance นะคะ สิ่งที่เห็นมันยังมีสายน้ำที่ยังถ่ายเทไปมานะ ยังตัดสายน้ำยังไม่ถูกตัดขาด แล้วไพ่สองเหรียญเป็นพลังงานวนเวียนแบบ Infinity นั่นหมายถึงว่า คุณกับเขาอ่ะ ยังไม่ได้ตัดจบกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับมา กลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมาทดลองเรียนรู้ศึกษาดูใจกันใหม่ ยังตัดกันไม่ขาด และไม่แน่นะ บางคู่เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่วนเวียนรักๆเลิกๆไปๆกลับๆก็ได้ เนี่ยไพ่ใบสรุปเป็นไพ่เดท ซึ่งไพ่เดทก็คือ จบอ่ะอดีตนะคะ แต่คุณเห็นไหมคะว่าไพ่จบอ่ะหันหน้าย้อนกลับ นั่นหมายถึงว่าคนเก่าที่จบกันไปแล้ว ยังตัดกันไม่ขาดหรอก ยังไงซะมีปัญหากันมากแค่ไหน ก็ยังต้องวนเวียนกลับมาเนี่ยสัญลักษณ์ของ Infinity วนเวียนวนเวียน แล้วก็ Temperance นะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือน เหมือนมีการวนกลับ สายน้ำมีการถ่ายเทกลับ มีการวนกลับ แต่อีกประเด็นหนึ่งนะคะ เหตุผลหนึ่งที่คนคนนี้เขาจะติดต่อกลับมา ก็คือตอนที่เขาเลิกกับคุณไปนะ เขาไปลองคุยกับคนใหม่ๆ ทีนี้มันเหมือนเหมือนกับว่ามันไปกันไม่รอดน่ะ อันนี้ก็พูดตรงๆ คุณก็ต้องรับให้ได้ นะคะ เขาไปลองคุยกับคนใหม่ๆ คือมันมีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะ ไพ่ใบเนี้ยสี่ถ้วยขึ้นมา ซึ่งไพ่สี่ถ้วยมาเจอกับไพ่ Temperance น่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เขาก็ไปลองเรียนรู้คนใหม่ๆนะ ช่วงที่เลิกกับคุณน่ะ แต่มันไม่ถูกใจไง มันยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือบางทีเขาไปลองสานสัมพันธ์แล้ว แต่ว่ามันไปกันไม่รอด คนเก่าคนนี้เขาก็เลยย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้คือคุณไม่ต้องทำอะไร คุณแค่อยู่นิ่งๆ รอให้เวลาทำงาน เดี๋ยวคนคนนี้ถึงเวลา ที่เขาต้องการคุณอ่ะ เขาก็จะกลับมาเองนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสิว่า ถ้าเขากลับมาครั้งนี้ เขาอ่ะต้องการที่จะกลับมาคบกับเราแบบจริงจังไหม นะคะ มาดูซิ เผื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะว่า กลับมาจริงจังหรือว่ากลับมาเล่นๆ อ่ะโอเค ดูซิ ถ้าครั้งนี้เขากลับมาคือเขาจะกลับมาจริงจังไหม สามดาบ ราชินีดาบ อัศวินเหรียญ แล้วก็แปดถ้วย เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วใบต่อมาหกถ้วย The Hermit ใบต่อมาสามถ้วย โอเค สิ่งที่ ณชามองเห็นตรงนี้นะคะ เขาอะ กลับมาเขาตั้งใจที่จะกลับมาจริงจัง เพียงแต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน เห็นไหมคะ คือไพ่ใบนี้เห็นไหม มีความจริงจังนะ กลับมาจริงจัง แต่ว่าไพ่ The Hermit ไพ่อัศวินเหรียญ แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญอะ เขาไม่รีบร้อน นะคะ ส่วนหนึ่ง ที่สิ่งที่เห็นในตรงนี้ก็คือว่า เขาเหมือนเป็นคนที่เคยมีปมความผิดหวังในอดีต เขาอาจจะเคยผิดหวัง อย่างเช่นเคยกับแฟนคนเก่าอ่ะ เขาอาจจะถูกทำร้ายจิตใจ และเขายังไม่สามารถที่จะลืมความเจ็บปวดนั้นได้ ตรงนี้นะชาไม่ได้หมายถึงว่าเขายังไม่ลืมแฟนเก่านะ แต่หมายถึงว่าเขายังไม่ลืมความเจ็บปวดความผิดหวัง จากความรักครั้งเก่าเนี่ย สามดาบปักอกเขาเนี่ย เขาเคยอกหักมา เขาเคยผิดหวัง และครั้งนั้นน่ะเขาเจ็บหนัก นะคะ ไม่แน่นะคะ การผิดหวังของเขาคืออาจจะหมายถึงว่าเขาโดนแฟนเก่าเขานอกใจก็ได้ หรือถ้าไม่ได้โดนนอกใจก็คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บแบบซ้ำๆ มีการทำร้ายจิตใจกันแบบซ้ำๆ มันก็เลยทำให้เขาเริ่มที่จะมีกำแพงขึ้นมา คนเราอ่ะเมื่อมันอกหักบ่อยๆผิดหวังบ่อยๆอ่ะมันก็เริ่มที่จะสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาปกป้องตัวเอง นะดังนั้นอ่ะเขามีปมเรื่องความผิดหวังเขาก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องเข้มแข็งและเขาต้องมีกำแพงถ้าเขาจะมีรักครั้งต่อไปอัศวินเหรียญ เขาจะใช้เวลาศึกษาดูใจให้นานขึ้นกว่าเดิมคุณสังเกตได้เลยว่าไพ่อัศวินเหรียญกับไพ่ The Hermit The Hermit ขยายไปที่อัศวินเหรียญ ไพ่สองใบนี้บอกเลยว่าช้ายืดยาด กว่าจะ take action กว่าจะตัดสินใจทำอะไร เพราะฉะนั้น ทำความเข้าใจกันนะว่า คำถามว่าเขาจะกลับมาจริงจังไหมหมอตอบได้เลยว่าเขากลับมาจริงจัง แต่เขาไม่รีบ ทีเนี้ยด้วยความที่คุณน่ะก็มีความคาดหวังว่าถ้ากลับมาครั้งเนี้ย คุณอยากให้เขาอ่ะให้ความชัดเจนในทันทีจะคบหรือไม่คบจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนอาจจะแต่งหรือไม่แต่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีโปรเจกต์สายฟ้าฟาดรวดเร็วอ่ะ มันก็จะไม่สมดุลกับความรู้สึกของเขา เพราะในฝั่งของเขาอ่ะเขาอยาก ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันไปคือจริงๆกลับมาครั้งเนี้ยมันเหมือนการที่กลับมาเปิดหนังสือเล่มเดิมอ่าน แต่ไพ่เด็กถือเหรียญอ่ะเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่ากลับมาจุดเริ่มต้นเลยนะ มานับหนึ่งอ่ะกลับมาเริ่มเรียนรู้กันใหม่ ดังนั้นอ่ะในฝั่งของคุณคุณอาจจะคิดว่าเราก็เคยคบกันแล้วกลับมารอบนี้ก็มาคบกันต่อเลยสิ แต่ในฝั่งของเขาคือขอนับหนึ่งใหม่ได้ไหมกลับมาเปิดอ่านหน้าแรกใหม่ได้ไหมนะทีนี้การที่เขาเปิดอ่านหน้าแรกอ่ะจุดสตาร์ทของเขาคือหน้าแรกแต่จุดสตาร์ทของคุณอาจจะไปที่กลางเล่มหรือท้ายๆเล่มแล้วไง มันก็จะเกิดปัญหาอีกที่ว่าคุณก็จะใจร้อนคุณก็จะเริ่มควบคุมสั่งการอยากให้เป็นดั่งใจแต่กลายเป็นว่าฝั่งของเขาอ่ะเหมือนคนแก่ ที่ค่อยเป็นค่อยไป มันก็เลยไม่ทันใจคุณไง คุณก็เลยอาจจะคิดว่าเออเขามาเล่นๆหรือเปล่าซึ่งตรงนี้หมอก็ยังจะยืนยันอีกคำเดิมว่าเขาจริงใจเขามาด้วยความรู้สึกดีๆเขาตั้งใจที่จะมาศึกษาเนี่ยไพ่ใบนี้การศึกษาแต่การศึกษาของเขาอ่ะมันใช้เวลานานก็คือเรียนจนแก่เลย นั่นหมายถึงว่าใช้เวลานาน นะคุณต้องใจเย็นๆคุณต้องใช้เหตุผลคุณอย่าพยายามที่จะไปเอาชนะหรือเอาแต่ใจว่ามันต้องเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้นะคะให้เวลาค่อยๆเรียนรู้กันไป ซึ่ง ในความสัมพันธ์นี้หมออยากให้ทุกคนนะเริ่มต้นอ่านหนังสือหน้าแรกกับเขาในบรรยากาศจุดสตาร์ทก็คือเพื่อนหรือคนคุย แล้วก็ปล่อยให้เวลามันทำงาน รอจนกว่าเขาสบายใจ นะคะเพราะยังไงเนี่ยไพ่ใบนี้หกถ้วยเนี่ยคนรักเก่าคิดถึงคนรักเก่าเขาจะกลับมาแต่เขาอยากกลับมาที่จุดเริ่มต้นคือขอเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เป็นเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วค่อยๆ พัฒนาขึ้นมาเป็นคนคุยเหมือนกลับมาเริ่มจีบกันใหม่ ถ้าคุณรอได้ และถ้าคุณเข้าใจ ในเงื่อนไขนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาไปจนถึงขั้นที่ชัดเจนนะไพ่ใบนี้คือการเลี้ยงฉลองมันก็เหมือนมีงานเลี้ยงอะนะคะงานยินดีแต่ถ้าคุณอะใจร้อนอะเดี๋ยวมันก็จะเหมือน เอ่อเหมือนทุกครั้งอะความพยายามก็คือไม่ไหวแล้วไม่ไปต่อแล้วแล้วก็เลิกลากันไปนะคะเลือกเอานะคะว่าจะเร่งเขาเร่งเขาจนเขาไม่ไหวหรือคุณไม่ไหวแล้วก็มีการหันหลังออกจากกันไปหรือว่าจะค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปและให้เวลามันทำงานให้ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนศึกษาดูใจกันนับหนึ่งอะอืมหมอว่าจริงๆตรงนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะถ้าเราอะอยากจะเอ่อไปต่ออย่าลืมว่าเรากับเขาเคยมีปัญหากันเราเคยเลิกกันแล้วอะ ถ้ากลับมาครั้งนี้แล้วไม่ไม่ไม่ใจเอ่อไม่ไม่ไม่รอไม่ค่อยๆเรียนรู้แล้วรีบร้อนอ่ะเดี๋ยวความสัมพันธ์อ่ะมันก็จะกลับไปวนลูปเหมือนเดิมนะอย่าใจร้อนนะอ่ะมาดูซิ คำแนะนำจากไพ่ อืม โอเค คือจริงๆไพ่บอกว่าถ้าคุณน่ะ ถ้าเขากลับมาครั้งนี้แล้วคุณเร่งรัด นะคะคุณใส่ความคาดหวังเข้าไปแบบเต็มๆกดดันเขา จนเขาอึดอัด มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับไปสู่จุดที่พูดคุยกันแล้วมีปัญหากันอีก แต่ถ้าคุณให้ความสบายใจเขาอาจจะเริ่มจากการที่กลับมาแล้วเป็นเพื่อนกันเรื่อยๆสบายๆไม่ได้กดดันไม่ได้ใส่ความอึดอัด นะเขารู้สึกสบายใจไพ่ใบนี้มันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาไปเป็นคู่ชีวิตแต่ keyword ก็คือคุณต้องให้ความสบายใจเขาอย่าเร่งรัดคุณรอได้ไหมนะถ้าคุณรอได้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อกันได้แต่ถ้าคุณใส่ความคาดหวังใส่ความเร่งรัดใส่ความอึดอัดเข้าไปอ่ะ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดและท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะวนเวียนกลับไปจบในรูปแบบเดิมๆนะคะครั้งนี้เริ่มต้นใหม่ค่ะเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะคะ keyword ก็คือการกลับมาครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone คุณเป็นที่ที่สบายใจคุณเป็นเหมือนเพื่อนนะคุณเป็นเหมือน partner เป็นเหมือนหุ้นส่วน เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะแล้วก็ให้กลับไปสู่จุดนับหนึ่งแล้วก็ก้าวเดินไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะไปต่อกันได้ดีกว่าเดิมนะคะใครที่ชอบคำทำนายนะอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของหมอณัชชาด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ